ขนมจีนน้ำยาไหมคะ ขนมจีนน้ำยาไหมคะ หนูมาช่วยยายเพราะว่าหนูจะได้เงินไปกินโรงเรียนแล้วก็ค่าเทอม ขอบคุณค่ะ
ดวงใจวัยเยาว์เธอคือดวงดาวที่งามสดใส อาจจะหวั่นไหว ขอดวงใจอย่ากลัว ถ้ากลัวอย่าท้อ ถ้าท้ออย่าถอย มีดวงตาเฝ้ามอง มีมือคอยประคอง อยู่เคียงข้างเธอ
พ่อกับแม่แยกทางกันตั้งแต่เล็ก ที่พึ่งสุดท้ายของเด็กหญิงวัยเก้าขวบคือตาและยาย และนี่คือคนเก่งหัวใจแกร่งคนที่ เจ็ดร้อยสิบแปด
หนูต้องสู้แล้วก็เดินต่อไป อนาคตหนูค่ะ ตาหนูทำงานทั่วไป ทำทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์วันเดียวค่ะ ส่วนยายยายเขาทำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เป็นแม่บ้านที่โรงเรียนวัดบางน้ำผึ้ง เสาร์อาทิตย์ยายเขาก็จะมาขายของ
ตายายต้องเลี้ยงอีกสี่ชีวิตในบ้านหลังนี้
สมาชิกในบ้านหนูก็มีชวด ชวดอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี ตาอายุ ห้าสิบสาม ปี ส่วนยายอายุ ห้าสิบ ปี มีน้องคนละพ่อแต่แม่เดียวกัน สองคน คนแรกชื่ออาทิตย์อายุ สี่ ปี คนที่สองชื่ออาชิอายุ สอง ปี
เช่าที่ดินของวัดปีละ หนึ่งพัน บาท บ้านหลังนี้คือน้ำพักน้ำแรงของครอบครัว
บ้านหนูบางคนคิดว่าเล็ก แต่ว่าในใจหนูคิดว่าใหญ่ เพราะว่า ในบ้านเนี่ยอบอุ่น ตากับยายเขาก็ช่วยกันหาเงินมา ถ้าไม่มีหนูก็ให้น้องบ้าง แบ่งเงินจากของหนูไปกินโรงเรียน
ก็ลำบากมาพอสมควร พอเด็กมันเริ่มโตอะไรเข้าส่วนผมก็ช่วงนี้โรงงานไอ้โรงงานที่ผมทำอยู่มันก็จะยุบเลยหารายได้พิเศษเลยทำมันงุ้งงิ้งค่านมค่าอะไรพวกเนี้ย
ตาไปทำงานทุกวันแต่ไม่พอใช้ มันไม่พอเพราะว่าค่านมค่าแพมเพิร์สแล้วก็ค่ากินของหนูอ่ะมันเยอะเกินที่ตากับยายจะรับค่ะ เอาไปขาย ใครเอาบ้างหนูมาช่วยยายตั้งแต่อายุสามขวบ สามขวบหนูได้ขายน้ำพริก ตอนนี้ได้ขายขนมจีนน้ำยา แล้วก็ไก่ทอด ส้มตำค่ะ
เอานี้ให้สิบชิ้นสิลูก
สามชิ้นยี่นะคะ
ปีกบน สามชิ้นยี่สิบเดี๋ยว
เอาสิบสอง
เก้าชิ้นเป็นหกสิบเนาะ
หนูมาขายวันเสาร์อาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์ค่ะ ที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งค่ะ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ยายจ๋าทอดสี่สิบ
ทำงานทุกอย่างเสาร์อาทิตย์นี่ไม่เคยได้หยุด ไม่เคยได้มีโอกาสที่จะไปเล่นตามภาษาเด็กในวัยเขาซึ่งสมควรที่เขาจะไปเล่นนะคะ แต่เขาก็จะช่วยงานคุณยายเช้าจดเย็นนะคะ
ขนมจีนไหมคะ ขนมจีนน้ำยาไหมคะ
เมื่อก่อนนี้ขายดี ช่วงนี้มันก็ลดลดลงมามั่ง มาขายของก็พอได้ค่านม ค่าขนมลูกหลานกับข้าวกับปลาไปอย่างนี้แหละ
ทุกวันที่มาช่วยยาย บิวจะหารายได้เพิ่ม
เอาสามคู่รวมกันนะคะ เป็นของยายเหลียงค่ะ เพราะว่ายายเหลียงเขาไม่ค่อยมีคนขาย ยายเหลียงเขาก็ขายอาหารตามสั่ง ตาโอ่งเขาก็ขายของเขา หนูก็เลยมาช่วย
เขาช่วยทุกอย่างนะ ขายของชอบแคะขนมถ้วย แล้วก็เดินเสิร์ฟ
น้องจะมีความรับผิดชอบอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนหรือว่าเรื่องงานที่บ้าน
สามน่องยี่สิบบาท ถ้าหนูเล่นหนูก็จะไม่มีเงินไปกินโรงเรียน ถ้าหนูขายของหนูก็มีเงินไปกินโรงเรียน จานละสามสิบสองจานหกสิบ
หกสิบแล้วถ้าสี่จานละจานละสามสิบ
สี่จานร้อยยี่สิบ
แล้วถ้าให้สองร้อยทอนเท่าไหร่
แปดสิบ
น้องบิวเขาก็จะรับภาระหนัก ดูน้องด้วยช่วยขายของด้วย ก็สงสารเขา เห็นเขาทำงานหนักกับเราอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากให้เขา ทำงานหนักแต่มันก็จำเป็น
เลี้ยงน้องหนูก็มีความสุข ขายของหนูก็มีความสุขเพราะว่า หนูได้ช่วยยายขายของค่ะ เช็ดมูกก่อนเช็ดมูก
ไม่ยอมจมปลักกับความยากจน
แปดสิบบาท หนูขยันหนูก็จะช่วยยายไปเรื่อยๆค่ะ หนูก็จะอดทนเพราะว่าเหนื่อยเท่าไหนหนูก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ
ดวงใจวัยเยาว์เธอคือดวงดาวที่งามสดใส อาจจะหวั่นไหว ขอดวงใจอย่ากลัว ถ้ากลัวอย่าท้อ ถ้าท้ออย่าถอย มีดวงตาเฝ้ามอง มีมือคอยประคอง อยู่เคียงข้างเธอ มีดวงตาเฝ้ามอง มีมือคอยประคอง อยู่เคียงข้างเธอ
โครงการสานรักโดย AIS มอบทุนการศึกษาให้บิว เด็กหญิงสโรชาอินทไซจนถึงระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่า และมอบทุนช่วยเหลือครอบครัวอีก หนึ่งหมื่น บาท และโครงการสานรักมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนของบิวด้วย ทุนการศึกษาจากโครงการสานรักได้ช่วยเปลี่ยนชีวิตคนเก่งหัวใจแกร่งอีกคนจากจังหวัดตรัง เรารู้จักเธอเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สายปิยนุชช่วยพันธ์ คนเก่งหัวใจแกร่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จากจังหวัดตรัง อดีตเด็กหญิงวัย สิบสาม ที่รับจ้างขายของเพื่อแลกกับโอกาสในการเรียน ทุนการศึกษาจากโครงการสานรัก สร้างโอกาสให้สายได้เข้าเรียนในคณะสหเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ จังหวัดนครศรีธรรมราช ปัจจุบันสายมีอาชีพที่มั่นคง เป็นนักกายภาพบำบัดปฏิบัติการกลุ่มงานเวชกรรมฟื้นฟู
อ่ะเอาขาช้อน อ่ะ ลุกขึ้น
โรงพยาบาลสงขลา
มีเป้าหมายที่จะไป แล้วก็ที่สำคัญน้องต้องมีความอดทนมากๆ แล้วก็ต้องรักตัวเอง ต้องคิดดีทำดี แล้วก็เราจะก็จะประสบความสำเร็จค่ะ
ตอนนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวของคนเก่งหัวใจแกร่งได้หลายช่องทางนะคะ ทั้งแอปพลิเคชัน AIS Play กล่อง AIS Playbox และทาง Facebook สานรักคนเก่งหัวใจแกร่ง หรือ YouTube สานรัก AIS มาช่วยให้กำลังใจเด็กๆที่สู้ชีวิตกันค่ะ สวัสดีค่ะ
อยู่เคียงข้างเธอ